มื้อวานนี้พ่อบ้านข้อยลาวเว้าฟังว่าบักขามส้มนี่สุกแล้วเด้ค่ะ เฮียนบัดมื้อนี้ยายก็เลยบอกให้ลาวพามาเอา มาฮอดต้นบักขามแล้วแล้ว พ่อบ้านข้อยนี่ลาวก็สิขึ้นเอา แต่ก็คิดว่าสิบ่พากันเอาไปหลายดอกว่า สิเอาไปประมาณจักเคิ่งกิโล สิเฮ็ดบักขามแก้วสามรสไว้ถ้ากินโดนๆ เทิงก็คิดอยากกินนำละวะ ก็เลยสิเฮ็ดไว้ ปีที่แล้วนี่ก็พากันเฮ็ดไว้คือกัน แล้วก็ได้กินโดนเติบอยู่เด้อ เทิงก็เอาไปผู้นั้นผู้นี้กินซอยนำละวะ กลับมาฮอดบ้านได้แล้ว บัดยายก็สิฟ้าวเอาบักขามนี่มาปอก แล้วก็สิไปตากแดดเด้ เพราะว่าบักขามนี่มันบ่ค่อยสุกดีปานใดนะ ถ้าบ่เอาบักขามนี่ไปตากแดดซะก่อนจั่งซี้ มันก็สิกิ้มในออกยาก แล้วก็คิดว่าสิบ่ตากโดนปานใดดอกว่า ก็สิตากประมาณจักชั่วโมงหนึ่ง ตอนที่พ่อบ้านข้อยนี่ลาวเว้าให้ฟังนี่ ยายก็นึกว่าบักขามนี่มันสุกดีแล้วเด้ ก็เลยบอกให้ลาวนี่พามาเอา มาฮอดต้นบักขามแล้ว ยายก็แกะเบิ่งอยู่ดอกว่าบักขาม แล้วก็รู้ว่ามันสุกบ่ค่อยดีปานใด แต่ก็บอกให้พ่อบ้านนี่ลาวขึ้นเอาคือเก่าแล้วว่า เพราะว่าได้พากันมาแล้วนะ ก็เลยบอกให้ลาวขึ้นเอา เทิงก็ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดบักขามแก้วสามรสพร้อมแล้วว่า มื้อนี้ก็เลยบอกให้ลาวนี่ขึ้นเอาเลย เอาหมากขามนี่ไปตากแดดได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้ว บัดยายก็เลยเอามากิ้มในออกลองเบิ่งว่ามันสิกิ้มง่ายบ่นะ กะไคก็บ่เอาไปตากแดดอยู่ดอกว่า แต่ก็ยังกิ้มในออกยากอยู่ แต่ก็สิค่อยเฮ็ดคือเก่าละว่า กิ้มในบักขามออกแล้วแล้ว บัดนี้ก็ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดบักขามแก้วสามรสสูตรของยาย ตั้งกระทะแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆ แล้วก็เอาบักขามที่เฮาแกะในออกเมื่อกี้นี่ประมาณเคิ่งกิโลลงไปใส่ ตามด้วยเกลือ แล้วเกลือนี่ยายก็สิใส่ประมาณจัก 2 ขีดครึ่งนี่ล่ะ แล้วก็สิเอาบักพริกป่นนี่ลงไปใส่ประมาณจักช้อนโต๊ะหนึ่ง แล้วก็สิเอาน้ำตาลนี่ลงไปใส่ 2 กิโล คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ห้ามใช้ไฟแฮงเด็ดขาด เพราะว่าถ้าเฮาใช้ไฟแฮงๆ สิน้ำตาลมันสิไหม้แล้วมันก็สิขิว พอน้ำตาลละลายได้ที่แล้ว เฮาก็ฟ้าวตักออก แล้วก็ฟ้าวไปปั้นพร้อมเด้ เพราะว่าถ้ามันเซาฮ้อนแล้วจั่งซี้มันสิปั้นบ่ได้ วิธีการปั้นมะขามแก้วนี่ เฮาต้องปั้นใส่น้ำตาลทรายขาวพร้อมเด้ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ปั้นแบบนี้มันก็สิติดมือแล้วมันก็สิปั้นบ่ได้ ใส่ถุงมือก็บ่ได้เด้ เพราะว่าบักขามนี่มันสิติดถุงมือแล้วมันก็สิปั้นบ่ได้ ต้องใช้มืออย่างเดียว แล้วตอนที่ปั้นนี่มันก็ฮ้อนพร้อมเด้บักขาม แต่เฮาก็ต้องปั้นเด้ เพราะว่าถ้ามันแข็งโตแล้วมันสิปั้นบ่ได้เลย ถ้ามีคนซอยก็บ่เป็นหยังดอกว่า แต่ยายนี่เฮ็ดผู้เดียวนะ ยายก็เลยทำเวลาแล้วก็ฟ้าวพร้อม เฮ็ดบักขามแก้วยามใดบ่มักอย่างเดียวนี่ล่ะ บ่มักตอนเวลาปั้นนี่ล่ะ เพราะว่ามันฮ้อนมือแล้วก็ปั้นยากพร้อม แล้วก็ใช้เวลาปั้นบักขามแก้วมื้อนี้บ่แม่นเกือบ 2 ชั่วโมงพุ้นติที่ยายเฮ็ด ปั้นบักขามแก้วเสร็จได้แล้ว มันยายก็สิรอให้มันเย็นซะก่อน แล้วก็สิเอาลงไปใส่ถุง แล้วก็สิใส่ถุงละ 6 เม็ด ถุงนี่ก็เป็นถุงที่ยายสั่งมาไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะวะ ตอนที่ยายเฮ็ดบักขามแก้วขายนะ ว่าสิเฮ็ดเป็นโรงงานน้อยๆ เฮ็ดบักขามแก้ว แล้วก็ให้พ่อบ้านนี่ลาวเป็นคนแล่นส่ง เอาไปมาก็บ่ได้เฮ็ด จักว่าเกิดหยังขึ้นดอกวะ เพราะว่ายายนี่ก็จำบ่ได้ เพราะว่ามันโดนแล้ว สุดท้ายแล้วก็เลยได้เฮ็ดขายแต่อยู่ร้านเจ้าของนี่ล่ะวะ แล้วก็ขายดีพร้อมเด้ แต่ยายนี่ก็เซาเฮ็ด เพราะว่าเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวหลาย ยายเมื่อย แล้วสูตรบักขามแก้วสูตรนี้ยายก็ได้มาจากโรงงานที่ยายไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพฯตั้งแต่ยายอายุ 15-16 ปีพุ้นเด้อ ปั้นเป็นก้อนแบบนี้ได้แล้วจั่งซี้ เพิ่นก็สิให้เฮาห่อใส่กระดาษเหลืองๆ ห่อคือกันล่ะกับห่อลูกอมแฮก แล้วเพิ่นนี่ก็บ่ได้ขายอยู่ในประเทศไทยพร้อมเด้ ตอนนั้นยายจำได้อยู่ว่าเพิ่นส่งออกประเทศนอก เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้ว มันยายก็สิเอาบักขามแก้วนี่มาแม็กใส่กระดาษ แล้วกระดาษนี่ยายก็สั่งมาพร้อมกัน แล้วก็ตอนที่ยายสั่งถุงมา แล้วราคานี่ก็จำบ่ได้แล้วล่ะวะ เพราะว่ามันโดนแฮงแล้วนะ ยายก็เลยจำบ่ค่อยได้ เฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่าตอนที่พากันเฮ็ดขายก็พากันเฮ็ดแบบนี้แล้ว แล้วก็ขายดีดีเด้ แต่เจ้าของนี่ก็บ่ค่อยมีเวลาพากันเฮ็ดปานใด ผู้ใดสนใจนี่ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็เป็นอาชีพได้พร้อมพุ้นเด้อ ยายว่า เฮ็ดบ่ยากจักเม็ด แล้วก็บ่ได้ลงทุนหลาย แล้วก็ได้เฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของพร้อม แล้วบักขามส้มอยู่แถวบ้านเจ้าของนี่มันก็หลายนำล่ะวะ